สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด หากช่วยพวกเดียวกันตายแน่ วีระด่ายับสามารถ ปมแจงไม่เคยส่งคนไปสอบแทน จากกรณีนักการเมืองอักษรย่อสอเสือ สังกัดกระทรวงยุติธรรม ส่งลูกน้องเรียน และสอบหลักสูตรภาษาอังกฤษระดับปริญญาเอกแทน จนถูกสั่งตัดสิทธิ์การเรียน ตามที่นำเสนอข่าวไปแล้วนั้น นายสามารถ เจนชัยจิตรวนิชผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ได้โพสต์ภาพผลการเรียน พร้อมข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว ชี้แจงประเด็นดังกล่าว โดยมีข้อความระบุว่า ผมเรียนกฎหมายอีกใบ กำลังจะจบในเดือนหน้านี้ ไม่เคยมีประวัติให้ใครไปเรียนแทน ไปสอบแทน เวลาเรียนก็ไปเรียน ศุกร์กลางคืน เสาร์และอาทิตย์ ไม่ใช้เวลาราชการไปเรียน และวิชาภาษาอังกฤษ ผมก็ได้ B บวกนะครับ ดังนั้นข่าวที่ออกมาก่อนหน้า ก็เป็นเรื่องหวังผลทางการเมืองบางอย่างแน่นอน ซึ่งไม่ใช่การให้ข้อเท็จจริงโดยหลักสุจริต ดังนั้นใครให้ข้อมูล ที่ว่าใครเป็นแหล่งข่าวที่ให้ข้อมูลต่อ จนนำไปสู่การฟ้องร้องได้ ผมมอบให้ทันที 200,000 บาท เพื่อรักษาปกป้องชื่อเสียงของผม และไม่ให้ใช้การเมืองแบบเก่ามาทำลายกัน ผมจึงขออนุญาตนำเกรดบางส่วนมาโชว์ครับ ไม่เคยมีประวัติให้ใครไปเรียนแทน หรือไปสอบแทนนะครับ ดังนั้นผมยังมีความมุ่งมั่นที่จะปกป้องสถาบัน และปกป้องรัฐบาล ผมจะไม่ให้เรื่องการใส่ร้ายทางการเมือง มาทำลายปณิธาน ในการมุ่งมั่นทำความดีของผม ล่าสุด นายวีระ สมความคิด เลขาธิการเครือข่ายประชาชนต่อต้านคอร์รัปชัน โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กระบุว่า หลักฐานชัดเจนขนาดนี้ยังกล้าปฏิเสธ ว่าข่าวนั้นผิดเพี้ยนมาจากความจริง นายสามารถ เจนชัยจิตรวนิช พรรคพลังประชารัฐ มีตำแหน่งผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรม ถูกผู้อำนวยการสถาบันภาษามหาวิทยาลัยรามคำแหง ตัดสิทธิ์ในการเรียนวิชาภาษาอังกฤษ ในหลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาการเมือง เนื่องจากตรวจพบว่ามีผู้อื่นมาทำการเรียนและเข้าสอบแทนนายสามารถ ตั้งแต่วันที่ 6-8 มีนาคม 2564 และมีการทำบันทึกเสนอต่อประธานกรรมการบริหาร โครงสร้างหลักสูตรดังกล่าว เมื่อวันที่ 8 มีนาคม 2564 สรุปง่ายๆก็คือ มีการทุจริตในการสอบภาษาอังกฤษระดับกลางของนักศึกษาระดับปริญญาเอกคนหนึ่ง วงเล็บ นายสามารถ เจนชัยจิตรวนิช โดยมีนายตำรวจยศพันตำรวจโทคนหนึ่ง ซึ่งเป็นคณะทำงาน วงเล็บลูกน้องของนายสามารถมาเข้าทำการสอบแทน เมื่อเรื่องการทุจริตหรือโกงข้อสอบดังกล่าวถูกเปิดเผย นายสามารถก็ทำการขู่ว่าจะดำเนินคดีกับทุกคนที่เผยแพร่เรื่องราวข่าวของตนเอง โดยอ้างว่าสื่อที่นำเสนอข่าวได้ข่าวมาไม่ตรงกับความจริง และอ้างว่าเป็นเรื่องการเมือง นำเสนอข่าวในทางลบกับตน แต่นายสามารถกลับไม่กล้าปฏิเสธหลักฐาน ซึ่งเป็นบันทึกของผู้อำนวยการสถาบันภาษา ที่ทำเสนอต่อประธานกรรมการบริหารโครงการ ที่สำคัญไม่กล้าเอาเรื่อง ไม่กล้าดำเนินคดีกับผู้อำนวยการสถาบันดังกล่าว หากนายสามารถอ้างว่าเป็นเรื่องไม่จริง ดังนั้นกรณีที่พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ จะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบเรื่องดังกล่าว จึงต้องถูกจับตาให้ดี ว่าจะมีการตรวจสอบอย่างถูกต้อง ตรงไปตรงมาหรือไม่ หากผลการตรวจสอบสรุปออกมาว่า นายสามารถไม่มีความผิด รับรองทัวร์ลงพรรคพลังประชารัฐอย่างแน่นอน นอกจากนี้ยังต้องติดตามต่อไปว่า ทางมหาวิทยาลัยรามคำแหง จะมีการลงโทษนายสามารถหรือไม่อย่างไร โดยเทียบเคียงกับนักศึกษาคนอื่นๆ ที่เคยถูกจับได้ว่ามีการทุจริต หรือโกงในการสอบ แล้วต้องถูกลงโทษ #หากช่วยพวกเดียวกันตายแน่ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสยามรัฐ อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ